สมมติว่าข้างหน้าขยับแล้วเราต้องขยับขึ้นไปหยุดต่อท้ายคณะ เท้าขวาเหยียบเบรกก่อน แล้วก็ลดเบรกมือลง ถ้าเราลดเบรกมือลงเลยแล้วไม่ได้เหยียบที่แป้นเบรกก่อนนะ จะทำให้รถไหลไปชนข้างหลังได้โอเคเหยียบคลัตช์สุดเข้าเกียร์หนึ่งครับต้องใช้เกียร์หนึ่งนะเพราะเกียร์หนึ่งถือว่าเป็นรถที่มีกำลังมากที่สุดปล่อยไหลก่อนครับ ปล่อยคลัตช์ก่อนให้รถซานอีกนิดนึง อีกพอซานแล้วเท้าซ้ายหยุดนิ่งเท้าขวายกให้หมดยกไปเท้าขึ้นมางัดขึ้นมายกงัดหน้าดีครับขึ้นแล้วนะโอเคหยุดครับเหยียบคลัตช์ก่อนเหยียบเบรก อ่าการเหยียบคลัตช์เพื่อป้องกันให้รถกระตุกดับ แล้วเหยียบเบรกตามหลังได้ถ้าในระยะการหยุดกระชั้นชิด โอเคนะอ่าเดี๋ยวครูใช้ขับลงเลยนะอ่ะลองทำดูครับ โอเค อ่าปิดไฟฉุกเฉิน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าตอนลงเหยียบเบรกก่อนนะ ถ้าเหยียบเบรกเยอะรถสั่นต้องเหยียบคลัตช์ถ้าไม่เหยียบคลัตช์รถอาจจะกระตุกดับ ตอนลงอย่าเหยียบคลัตช์ อย่างเดียวเพราะถ้าตอนลงเหยียบคลัตช์เดียวเนี่ยการเหยียบคลัตช์คือตัดกำลังของรถตอนลงเหยียบคลัตช์เดียวรถจะไหลลงไปเร็วเลยอันตรายมากเพราะการเหยียบคลัตช์คือตัดระบบการส่งกำลังของรถ นะครับ อ่าหมุนซ้ายเลยหมุนครับ อ่าเลี้ยวซ้ายอยู่ทางด้านซ้ายนะ อ่าขึ้นกลับโอเคปล่อยคลัตช์ก่อนแล้วกดคันเร่งได้